พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันศุกร์ที่ สิบ ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด คำพยานชีวิตโดย คุณเจมส์ สจวต อิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง จดจ่อที่พระเยซู อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ หนึ่งถึงหก และข้อพระคัมภีร์หนุนใจ ที่ได้นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อ หนึ่งถึงสอง เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีพยานพรั่งพร้อมอยู่รอบข้างเช่นนี้แล้ว ก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ หมายเอาพระเยซูผู้บุกเบิกความเชื่อ และผู้ทรงทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์ คุณเจมส์ สจวตเป็นพยานว่า
เมื่อผมหัดขับรถครั้งแรก ผมมีนิสัยชอบมองตรงไปที่ถนนที่อยู่ตรงหน้า ก้อนหิน กิ่งไม้ และหลุมทุกหลุมกระตุ้นให้ผมต้องตอบสนองกับสิ่งเหล่านั้น ผมจะควบคุมรถไปในทิศทางเดียวกัน แล้วจึงเลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง ผมพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง เมื่อรู้ว่าเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย ในที่สุด ผู้สอนขับรถก็ขอให้ผมขับรถเข้าข้างทาง และสอนให้ขับด้วยความระมัดระวัง ผู้สอนขับรถต้องการให้ผมเพ่งสายตาไปที่เส้นขอบฟ้า และขับตรงไปยังเส้นขอบฟ้านั้น เขาอธิบายว่า เมื่อเงยหน้าขึ้นมองและเน้นความสนใจไปยังจุดที่ไกลออกไป ผมก็จะสามารถบังคับทิศทางของรถไปยังจุดมุ่งหมายได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น โดยที่ยังรับรู้ถึงสภาพแวดล้อมรอบๆตัว คำแนะนำนั้นไม่เพียงแต่ปรับปรุงเทคนิคในการขับขี่ของผมเท่านั้น แต่ยังเป็นข้อมูลเชิงลึกในฝ่ายวิญญาณ อันทรงคุณค่าแก่ผมด้วย เส้นทางในชีวิตมักเต็มไปด้วยอันตราย และสิ่งที่ล่อลวง แต่สิ่งสำคัญสำหรับเรา เราต้องฝึกสายตาที่มองไปที่เส้นขอบฟ้า นั่นคือพระเยซู ผู้ทรงช่วยเราและนำทางเราผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องพบเจอ พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในยามสงบ และท่ามกลางพายุ พระองค์สามารถนำเราไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัย วินัยฝ่ายวิญญาณในการอธิษฐาน การใส่ใจในการศึกษาพระคัมภีร์ และการเข้าร่วมสามัคคีธรรม สามารถช่วยให้เรามุ่งตรงไปยังพระเยซูมากขึ้น และนำเราไปสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะจดจ่อที่พระเยซู เป้าหมายของคำอธิษฐาน ครูสอนขับรถ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้า โปรดทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย จับจ้องไปที่วิถีทางของพระองค์ โปรดนำข้าพระองค์ทั้งหลายเดินในทางนั้น คือเดินกับพระองค์ และเดินไปสู่พระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ